สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง เรามาดูฟังและฝึกการห่อเค้กมินิกันครับ เริ่มขั้นตอนที่ 1 การตัดถุงแก้วครับ ถุงแก้วนั้นเราจะใช้ขนาดถุงแก้ว 2.5 คูณ 8 นิ้วครับ หลังจากนั้นเรานำมาตัดด้านข้างออกประมาณ1เซนติเมตรครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ถุงแบบนี้ เราก็จะนำมาตัดออกอีกหนึ่งด้านครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมากรีดตรงกลาง กรีดด้านข้าง เราจะได้ถุงแยกชิ้นออกมาเป็นแบบนี้ครับ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อเราได้ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำถุงมาห่อเค้กแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราจะติดด้วยสกอตเทปซึ่งเป็นเทปใสนะครับ ได้ในลักษณะนี้ครับ ทำการห่อแบบนี้จนครบทุกชิ้นนะครับ เพื่อให้เค้กนั้นดูสวยงาม ในขั้นตอนที่ 3 นะครับ เราจะทำการใส่ครีมโดยการบีบเป็นเส้นตรงครับ หัวที่เราใช้นะครับ เป็นหัวแฉกรูปดาวนะครับ หัวแฉกรูปดาว แล้วก็นำครีมนะครับใส่ในถุงบีบ แล้วก็บีบเป็นเส้นตรงเรื่อยๆครับ จนครบทุกอันนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็ขอให้เรานั้นค่อยๆฝึกนะครับ ฝึกมือเราให้นิ่งนะครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ การใส่ไส้ เมื่อเรากวนไส้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการใส่ไส้ลงไปในหน้าครีมครับ ใช้ช้อนตักในขั้นตอนนี้นะครับ เราควรจะตวงสัดส่วนให้พอดี เพื่อหน้าเค้กของเรานั้นจะได้หมดพอดีครับ ในถาดนี้นะครับ เราจะใช้ 2 สูตรในการทำหน้าเค้กนะครับ เพราะว่าจะพอดีสัดส่วนเลยนะครับ หากใครทำสูตรเดียวนะครับ ก็ใช้หน้าเค้กแค่สูตรเดียวนะครับ เราก็จะใส่หน้าเค้กเต็มทุกก้อนครับ ใส่ไปเลย ในขั้นตอนที่5นะครับเมื่อเราใส่เค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอา เค้กมินิมะพร้าวอ่อนนั้นมาใส่กล่องเพื่อส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าครับเพื่อให้เกิดความสวยงาม และก็เป็นแบรนด์ของเราเองครับ ใส่กล่องลงไปในขั้นตอนนี้นะครับเราก็ควรเลือกกล่องที่พอดีกับชิ้นเค้กของเรานะครับ อย่างเช่นชุดนี้เราใส่ได้ทั้งหมด24ชิ้นนะครับ เราก็ไปหากล่อง มาเทียบนะครับเพื่อให้ใส่ได้24ชิ้น หรือถ้าหาก ต้องการกล่องเล็กกว่านี้นะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับแค่12ชิ้นเราก็หากล่องใส่แค่12ชิ้นนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะต้องการนะครับเราก็จะจัดเรียงเค้กในรูปแบบนี้นะครับ จนเต็มกล่องนะครับหลังจากนั้นเราก็จะปิดกล่องเค้กสำเร็จรูปแบบนี้นะครับก็จะล็อก โดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้เราก็ติด เทปใสนะครับเพื่อความแน่นหนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อติดเทปใสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการแปะโลโก้ร้านของเราเองครับ แปะลงไปเลยครัวหนูกะต๋อง หลังจากนี้นะครับเราก็เสร็จแล้วครับ ในขั้นตอนที่6นะครับเราก็จะเอาเค้กไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้นะครับก่อนนำส่งให้ลูกค้านะครับเนื่องจากว่า ครีมของเค้กนั้นจะละลายได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ